หลังจากที่เราได้ไปสแกนม่านตาแล้วก็มายืนยันตัวตนผ่านโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว เราก็มาเปิดแอปกันให้รอ 24 ชั่วโมงนะครับ เข้ามาหน้าตามันก็เป็นประมาณนี้จะมีหน้าหลัก Wallet แล้วก็ World ID ให้เรามองหาที่ World ID ตรงนี้นะครับ มองหาที่ World ID แล้วก็มาเลือกตรงเคลม ตรงนี้นะครับ เราไปยืนยันความเป็นมนุษย์มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเคลมเหรียญกัน รอ 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็กดไปที่ 24 ชั่วโมงตรงนี้ รอ 24 ชั่วโมง อ่ะมันก็นับเวลาไปแล้วครับ ตอนนี้เหลืออีก 1 นาที ก็มานับถอยหลังไปด้วยกันนะครับ ว่าเหรียญที่เราจะได้นี่ก็คือ 54 เหรียญนั่นเอง นับถอยหลังไปด้วยกันนะครับ รอเวลาเหลืออีก 1 นาที เราก็จะสามารถเคลมเหรียญได้ นับถอยหลังไปด้วยกันนะครับ อีก 25 วินาที 24 <laughs> ลุ้นไปด้วยกัน ก็คือในกรณีที่ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะ ลองดูสิครับหน้าตามันจะเป็นยังไงนี่สดไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะตอนผมทำครั้งแรกนะ่ะ ไม่ได้มานั่งดูแบบนี้หรอก นะครับ ก็รอไปครบ 24 ชั่วโมงทำคลิปมันค่อนข้างยากหน่อยครับ ครบ 24 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูนะครับ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ดูกันนะครับ ครบ 24 ชั่วโมง ตึ้ม ตอนนี้ครับมันจะเคลมได้ละ เห็นไหมครับ มันก็จะเคลมด้วย World ID ก็คือ World ID ที่เราไปสแกนหน้ากันมานั่นแหละ เราก็กดเคลมด้วย World ID นี่ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกให้ระวังนะครับ อันนี้เป็น Android หลายท่านเป็น iPhone ก็คือจะมี spending กับ Vault เห็นไหมครับ มันจะอยู่ที่ Vault เราไม่เลือกนะครับ ตรงนี้เราต้องเลือกเป็นตรงนี้นะครับ ไม่งั้นจะติดอยู่ใน Vault อีก 7 วันนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ข้อควรระวังที่ผิดกันมากๆตรงนี้ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อ คราวนี้จะต้องไปสแกนหน้าแล้วครับเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อนไปสแกนหน้าก่อนครับ เดี๋ยวขอเวลาไปสแกนหน้านิดนึงนะ หลังจากที่ยืนยันใบหน้าเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าเคลมแล้วเห็นไหมครับ25 เหรียญคราวนี้มันจะได้แค่25 เหรียญเท่านั้นนะครับ ครั้งแรก แล้วก็กดดำเนินการต่อเมื่อสักครู่นี้ไปสแกนหน้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการต่อ ทุกครั้งที่มีการเคลมรับเหรียญจะต้องมีการสแกนหน้าทุกครั้งนะครับ ก็กดดำเนินการต่อ นี่แล้วก็จะรับ WorldCoin อีกครั้งต่อไปใน 29 วันข้างหน้าก็กดดำเนินการ นะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนไหมจริงๆ เราสามารถชวนเพื่อนมารับเหรียญนี้ได้แต่เอาไว้ที่หลังไม่ได้ชวนนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเข้าตรงนี้ครับว่าวันที่ 19 สิงหาเนี่ยได้ทำการเคลมไปเรียบร้อยแล้ว มันหมุนอย่างเงี้ยครับทุกครั้งที่ผมทำเนาะมันก็จะไม่ขึ้นอะไรก็สรุปว่าเราได้เคลมไปแล้ว1ครั้งนะครับ ก็มาดูตรงนี้ back กลับไปนะครับไปที่ wallet แล้วอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับให้เลื่อนขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ที่ spending ละตรง wallet นะครับแล้วอยู่ที่ spending แล้วคราวนี้ก็สามารถถอนได้ คราวนี้วิธีการถอนใช่ไหมครับ ถ้าใครใจร้อนถอน ก็คือเราสามารถโอนตรงนี้ครับไปให้คนอื่นได้เลย ตามคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้ให้นะครับ ก็คือกดโอนตรงนี้ไปแล้วก็เลือก WorldCoin แล้วก็ไป sync กับรายชื่อนะครับ หรือเราจะใส่ username ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ส่งให้ผู้อื่นไปเลย นี่ในกรณีที่ส่งให้คนอื่นภายใน World App นะครับ ส่วนใครจะถอนก็เข้าที่ 3 จุดนี้ครับ 3 จุดนี้แล้วก็เข้าที่ถอน แล้วก็เข้าที่ WorldCoin แล้วก็ crypto อันนี้ครับ แล้วก็ World Chain แล้วก็เลือกเลยครับว่าจะเป็น Bitkub Binance Bitazza KuCoin ก็มีนะ MaxBit ก็มีอื่นๆก็มี ก็ไปเลือกโอนเอาตามสะดวกนะครับ ในกรณีที่เราจะโอนไป Exchange อื่นครับ ก็ขอจบการรีวิว การเคลมเหรียญครั้งแรกและจุดควรระวังว่าไม่ให้เข้าไปอยู่ที่ Vault แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ